ครับ นี่ก็ประมาณ 80% แล้วครับ วันนี้คงเสร็จฮะ ถ้าไม่มีอะไรติดขัดหรือว่าไปธุระที่ไหนฮะวันนี้คงเสร็จ เพราะว่ามันเป็นงานด่วน สวัสดีครับ พบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้พระแก้วหินน้ำโขงหน้าตัก 9 นิ้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม รอส่งขัดเงา ต่อไปนะครับ ขั้นตอนในการแกะสลักนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวรอขั้นตอนในการขัดเงาอย่างเดียวนะ งานนี้เป็นงานเร่งด่วนนะลูกค้าขอเร่งด่วนมาก่อนนะครับ เป็นหินน้ำโขงเขียวลายนะฮะถือว่าสวยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดต ผลงานต่างๆเรื่อยๆนะครับผม ผลงานการแกะสลักบ้าง งานทำบุญบ้างนะฮะ เนื่องจากผมชอบทำบุญ ก็เที่ยวบ้างอะไรอย่างนี้ครับผม เป็นการใช้ชีวิตของครอบครัวนักแกะสลักนะครับ อย่าลืมนะฮะ หรือว่าจะติดต่องาน ก็ 0655431923 นะครับ นี่นะครับ หรือว่าจะโทรมาปรึกษา เรื่องขนาดของหินได้นะว่าต้องการหินแบบไหน หินสีอะไร หินชนิดไหน ปรึกษาได้นะครับ ทาง 0655431923 นะครับ ปรึกษาได้นะฮะ ไม่สั่งไม่เป็นไรนะครับ โทรมาปรึกษาก่อนได้นะฮะ ทำตามงบที่คุณลูกค้ามีนะครับผม ราคาแต่ละขนาดไม่เหมือนกันนะครับ มันมีรายละเอียดย่อย ของมันอีก เยอะเลยฮะ ว่าทำยากง่าย มันต่างกันยังไงหินนี่แข็งไหมหินนี่อ่อนไหมนะครับ โทรมาปรึกษาก่อนได้ครับ ต้องการลวดลายแบบไหน พระปางแบบไหน หรือพระประจำวันเกิด หรือว่าจะเป็นพระ ประธานถวายนะครับ ถวายวัดหรือว่า จะบูชาไว้ที่บ้านก็ได้นะครับ สามารถโทรสอบถามได้ตลอดเวลานะครับผม องค์นี้ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับรอ ขัดเงาอย่างเดียวนะฮะ อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ผลงานของผม ทางช่อง YouTube นะครับน้องใหม่ ทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า